สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะอยู่ที่บ้านห้วยประสิทธิ์นะฮะตำบลป่าหุ่งอำเภอพานจังหวัดเชียงราย บ้านด้านหน้าของทุกท่านเลยนะฮะเป็นบ้านคสรชั้นเดียวนะฮะเป็นบ้านคสรชั้นเดียวมีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะในพื้นที่ เข้ามาจาก ถนน เลียบคลองชลประทานนะฮะไม่ไกลนะฮะประมาณ500 เมตรนะฮะถนนเลียบคลองชลประทานสามารถทะลุออกจังหวัดพะเยาได้นะฮะแล้วก็ไป เชียงรายได้นะฮะแล้วก็เชื่อมต่อถนนพหลโยธินได้นะฮะ ที่ดินแปลงนี้ถ้ามาจากกรุงเทพจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะอยู่ฝั่งซ้ายมือระดับความสูงจากน้ำทะเลก็จะประมาณ400 เมตรนะฮะประมาณ400 เมตร พื้นที่ทั้งหมดอยู่2ไร่1งาน96ตารางวาเจ้าของขายอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะฮะ 1,500,000 บาท ทางทิศ เหนือนะฮะติดถนนหันหน้าไปทางทิศเหนือ ด้านหน้ากว้างอยู่ที่51เมตรนะฮะหน้ากว้างมากเลยนะฮะ ด้านนี้ก็ติดเพื่อนบ้านนะฮะ ดูหน้าบ้านนะฮะ เป็นที่สวนนะฮะด้านหลังเขาปลูกกล้วยเต็มพื้นที่เลยนะฮะลูกค้าดูจาก ภาพมุมสูงเมื่อกี้ผมบินภาพมุมสูงมาไฟฟ้าน้ำประปาก็อยู่ในพื้นที่เลยนะฮะบ้านหลังใหญ่นะฮะ บ้านหลังใหญ่พอสมควรเลยแต่ว่าเจ้าของไม่ได้อยู่นานแล้วนะฮะไปอยู่ต่างจังหวัดนะฮะไม่ได้ใช้นะฮะหลังนี้เขาไม่ได้ใช้แล้ว ประวัติดีนะฮะผมสอบถามจากเพื่อนบ้านนะฮะไม่มีการตายนะฮะไม่มีประวัติการตายภายในบ้านหลังนี้นะฮะ แล้วก็ที่ลักษณะจะสูงกว่าระดับถนนเล็กน้อยนะฮะประมาณ30 เซนติเมตรนะฮะประมาณ30 เซนติเมตร ปลูกกล้วยน้ำว้านะฮะเต็มพื้นที่เลย กระเบื้องโครงสร้าง ดู ภายนอกแล้วแข็งแรงนะฮะกระเบื้องเป็น CPAC นะฮะเป็นกระเบื้อง CPAC ไม่รู้ว่าจะเข้าไปดูในพื้นที่ได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเมื่อกี้โทรติดต่อเจ้าของแล้ว ญาติเขาไป ธุระที่ในตัวเมืองเชียงรายนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ อยู่1คันนะฮะได้1คัน ถ้าให้ดีต้องทำสีใหม่นะฮะทำสีใหม่แล้วก็เก็บรายละเอียด ด้วยนะฮะ พื้นที่นี่นะฮะพื้นที่ด้านหลังก็จะเป็นสวนกล้วยทั้งหมดเลยได้วิวภูเขานะฮะได้วิวภูเขา ภูเขาล้อมรอบเลยนะฮะวิว ได้วิวภูเขาล้อมรอบเลยแต่ว่าต้นกล้วยนะฮะต้นกล้วยมันบังนะฮะมันบัง เขาปลูกกล้วยเต็มพื้นที่เลยนะฮะ โอ้บ้านหลังใหญ่นะฮะขนาดความกว้างนี่ประมาณ 12 เมตรเลยนะฮะ 12 เมตรคูณ 12 เมตรเลยนะฮะลูกค้า บ้านหลังใหญ่นะฮะแล้วเขาล็อกประตูนะฮะ เขาล็อกประตูเราต้องดูทางหน้าต่างให้นะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะฮะ มีห้องครัว ภายในนะฮะที่ผมเห็นก็จะมี2ห้องนอนนะฮะ มี2ห้องนอน1ห้องโถงกว้างๆนะฮะ1โถงกว้างมาก เสียดายนะฮะเสียดายไม่ได้ดูภายในนะฮะ เขาล็อกประตูไว้ นะฮะเขาล็อกประตูไว้ ก็ โถงกว้างนะฮะ2ห้องนอน3ห้องนอนเลยนะฮะลูกค้ามี3ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องครัวนะฮะ แต่ละห้องก็จะกว้างประมาณ ตัวห้องกว้างนะฮะกว้าง4 คูณ 4 เมตรเลยทีเดียวนะฮะ ดูฮะ หน้าต่างตรงนี้4ช่องนะฮะ4ช่องเลย โครงสร้างนะฮะ โครงสร้างเป็นคสลนะฮะเป็นคสล หลังคา CPAC นะฮะ ต้อง ทำสีนะฮะเน้นทำสี แล้วก็เปลี่ยน อะไรนะฮะเปลี่ยนอะไรพวกลูกบิดประตูหน้าต่างนะฮะ เพื่อนบ้านก็จะมีทุกทิศทางเลยนะฮะตรงนี้จะมีเพื่อนบ้าน ไฟฟ้าน้ำประปานะฮะไฟฟ้าหมู่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะฮะ บ้านหลังใหญ่นะฮะถ้าปัจจุบันนี้1,500,000ทำไม่ได้นะฮะบ้านหลังนี้ แทบไม่พอนะฮะบ้านหลังนี้นี่1,500,000ต้องเกินอยู่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวตามไปชมทางเข้าออกกันนะฮะเพราะว่าตรงนี้อยู่ใจกลางหมู่บ้านห่างจาก ที่ว่าการอำเภอพานเพียงแค่ 5.6 กิโลเมตรนะฮะไปวัดห้วยประสิทธิ์นะฮะ170 เมตรไปโรงพยาบาลพาน 8.4 กิโลเมตรนะฮะไปศาลเจ้าจี้กง 12 กิโลเมตรนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมทางเข้าออกกันนะฮะลูกค้านะ ก็ไปชมทางเข้าออกจากพื้นที่กันนะฮะ ทางเข้าออกตลอดแนวก็จะเป็นชุมชนนะฮะเป็นชุมชน นะฮะอยู่ใจกลางชุมชนมีเพื่อนบ้านทุกทิศทางนะฮะ วัดห้วยประสิทธิ์นี่รู้สึกว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แห่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะวัดห้วยประสิทธิ์ เดี๋ยวไปดูวัดซะหน่อยนะฮะ ออกมาจากตรงนี้ผมเห็นวัด สวยนะฮะวัดสวย เดี๋ยวเราเข้าไปดูสักหน่อย นะฮะ ต่อใกล้วัดเพียงแค่170 เมตรเองนะฮะ170 เมตร นี่ก็จะเป็นวัด ห้วยประสิทธิ์นะฮะห้วยประสิทธิ์ อยู่ตำบลป่าหุ่งนะฮะอำเภอพานจังหวัดเชียงราย นะฮะ ก็มีพระพุทธรูปนะฮะหลายๆ พระพุทธรูปใหญ่ๆหลายๆองค์เลยทีเดียว วัดพัฒนานะฮะ ดีเด่น หน้าปากซอยก็เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะฮะ เมื่อกี้เห็นป้ายแวบๆ ถนนนะฮะถนนนี่ มาเส้น1056ได้นะฮะ นะบ้านผู้ใหญ่บ้านนี่ก็จะอยู่หัวมุมตรงนี้นะฮะ รถจอดนะฮะ ป้ายบ้านผู้ใหญ่บ้าน ก็เป็นชุมชนใหญ่พอสมควรเลยนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจนะฮะที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ